เมื่อประชาชนพร้อมขนาดนี้อยากจะเดินหน้าช่วยเหลือกันค่ะหน่วยงานภาครัฐจะขยับต่อเพื่อเสริมได้อย่างไรบ้างวันนี้ชวนคุยกันกับแขกรับเชิญสองท่านนะคะใกล้ชิดกับหลายชุมชนที่ทำ Community Isolation ค่ะท่านแรกพี่หน่อย วรรณาแก้วชาตินะคะพี่หน่อยเป็นผู้ประสานงานโครงการมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยค่ะร่วมด้วยช่วยกันดูแลชุมชนที่อยู่กันแออัดในพื้นที่เมืองนะคะเป็นชุมชนใหญ่หลายชุมชนเลยค่ะการระบาดหลายระลอกที่ผ่านมาก็รับมือกันหนักทำงานร่วมกับทีมคอมโควิดหรือเรียกกันเต็มๆว่า Community COVID Team นะคะปีนี้เห็นบอกจะขยายผลเป็น เก้าสิบสาม ชุมชนในกรุงเทพและอีกหนึ่งท่านค่ะพี่จ๋าจารุณีสิริพันธ์นะคะผู้จัดการโครงการด้านการลดการตีตราและเลือกปฏิบัติสถาบันเพื่อการวิจัยและนวัตกรรมด้าน เอช ไอ วี ไอ เอช อาร์ ไอ หรือว่าพริบตานะคะหนึ่งในนั้นค่ะก็เป็นกำลังสำคัญเลยแหละหน่วยงานของพี่จ๋าในการช่วยเหลือทีมแพทย์แล้วก็เข้าไปร่วมด้วยช่วยกันกับทีมคอมโควิดนะคะวันนี้สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำกันยาวหน่อยเพราะแต่ละหน่วยงานคือพยายามจะเชื่อมกันบางคนทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์อยู่แล้วแต่อย่างพี่หน่อยเนี่ยดูแลเรื่องของชุมชนคำถามแรกคงต้องถามทั้งสองท่านด้วยคำถามเดียวกันแผนจัดการของหน่วยงานภาครัฐด้านสาธารณสุขณวันนี้นะคะพี่ณวันนี้เอาอยู่หรือรอดูก่อนเอาพี่จ๋าก่อนพี่จ๋าประเมินยังไงเอาอยู่หรือรอดูก่อนถ้ามองจากแผนของภาครัฐเชิญค่ะ
อืม เราคิดว่าต้องเอาอยู่แล้วนะคะ หมายความว่าในความเป็นจริงคือเอ่อรัฐประเทศเราเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการจัดการโควิดมาต้องบอกว่าสองปีกว่าเข้าปีที่สามแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาค่ะมันก็เป็นระลอกใหญ่เลยแล้วก็เอ่อมีกระบวนการในการจัดการเต็มที่ไปหมดนะคะแล้วก็มีจิตอาสาคลินิกเอกชนหลายแห่งนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันรวมถึงชุมชนแบบตะกี้ของพี่หน่อยอย่างเงี้ยค่ะมาเข้าร่วม
อืม
ถ้าในจินตนาการหรือสิ่งที่อยากเห็นแน่นอนมันต้องเอาอยู่แล้วแต่เราก็พบว่ามันยังคงมีช่องว่างอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะต้องบอกว่าโดยเฉพาะชาวบ้านที่อาจจะไม่ใช่คนไทยนะคะหรือคนที่อาจจะไม่มีสถานะบุคคลก็ดีหรือแรงงานข้ามชาติก็ดีเรายังพบอุปสรรคตรงนี้นะคะหรือแม้แต่ตัวคนไทยเองก็ดีนะคะก็ยังมีหลายเรื่องหลายราวที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะยังทำให้ความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
Home Isolation Community Isolation หรือยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนก็ยังมีข้อจำกัดรวมไปถึงหน่วยบริการสถานพยาบาลหลายที่ก็ยังไม่ได้ยอมทำ เอช ไอ อะค่ะหรือไม่ได้ยอมที่จะลิงก์กับชุมชนหรือทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะทำ เอช ไอ อยู่กับโรงพยาบาลนี้ได้เราคิดว่าอันนี้ยังเป็นช่องว่างค่ะ
ค่ะพี่หน่อยล่ะคะพี่หน่อยทำงานใกล้ชิดกับชุมชนมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยพี่หน่อยเอาอยู่หรือรอดูก่อน เชิญค่ะ
คือเห็นด้วยกับน้องจ๋านะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันผ่านมาหลายระลอกมากเราคิดว่ามันควรจะเอาอยู่ได้แล้วแต่ว่าดูจากการปฏิบัติเนี่ยที่ว่ามันเหมือนละล้าละลังนะเนาะมันพลุงพลังไปหมดนโยบายที่ถึงแม้จะบอกว่าเรามีวัคซีนที่เพียงพอเนาะเรามีสถานพยาบาลเรามีจิตอาสาเรามีหน่วยบริการที่พร้อมรับมือแต่ในความเป็นจริงแล้วเหมือนจ๋าว่ามันมีรอยต่อที่มันไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่าง ทันท่วงทีมันจะต้องรอนะคะอย่างเช่นถ้าเราพบผู้ติดเชื้อในชุมชนแม้แต่ปัจจุบันนี้ในสถานการณ์ที่โอมิครอนเข้ามาเนี่ยมันยังพอจะมีสถานบริการที่รับเข้าไปบ้างเนี่ยมันก็ยังต้องรอในชุมชนอยู่
ค่ะ
หรือแม้แต่ตัววัคซีนเองเนี่ยนโยบายที่บอกออกมาว่าทุกคนสามารถเข้าฉีดวัคซีนได้นะแต่ว่าเรายังยังเห็นว่า คนที่ฉีดเข็มหนึ่งมาแล้วเข็มสองมาแล้วเข็มสามเนี่ยก็ยังต้องลงทะเบียนนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดซึ่งหลายคนไม่สามารถเข้าสู่ระบบการลงทะเบียนได้พอจะ walk in นะคะมันก็จะเปิดเป็นช่วงสองวันสามวันให้ walk in ได้หลังจากนั้นปิดต้องลงทะเบียนตามเบอร์มือถือหรือต้องมีเขาเรียกอะไรคะต้องมีโทรศัพท์ที่มันสามารถลงทะเบียนได้อันนี้ก็เป็นอุปสรรคปัญหาที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่ระบบกระบวนการในการส่งเสริมและป้องกันได้และอีกสิ่งสำคัญคือเราเรามองว่าตัวรัฐเองนะคะหน่วยหน่วยพยาบาลหรือสถานพยาบาลต่างๆเนี่ย มันยังมีนโยบายหรือว่ามีแนวคิดที่มันไม่สอดคล้องกันอย่างเช่นเราเองก็คิดว่าศูนย์สาธารณสุขอย่างกทมเนี่ยศูนย์สาธารณสุขมันควรจะ
อืม
ควรจะเป็นสถานที่ที่หรือหน่วยบริการที่เป็นคนดูแลชุมชนเพราะว่าใกล้ชิดกันที่สุดแต่ผลปรากฏว่าเวลาเกิดเหตุหรือว่ามีการติดเชื้อขึ้นจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้สถานพยาบาลเหล่านี้เข้ามาแก้ไขปัญหาแต่กลายเป็นว่ามันอยู่ที่ความสามารถของคนในชุมชนนะคะว่าเราจะสามารถหาหน่วยบริการที่ไหนได้บ้าง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเรามองว่ามันถึงจุดนี้แล้วอ่ะมันมีบทเรียนมาเยอะมากรัฐเองควรจะมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนได้แล้วว่าการจัดการโควิดรอบนี้เราจะทำยังไงที่ให้
โอ้
ที่เหมือนอย่างที่บอกค่ะทำยังไงที่เราจะเอามันอยู่เนาะไม่ต้องรีรออะไรแล้วจัดการได้เลยไม่ต้องไม่ต้องกังวลกับการที่เราบอกว่ามีสถานพยาบาลไหมมียาไหมมีวัคซีนไหมไม่ควรกลับมาพูดเรื่องนี้กันอีกแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะพี่หน่อยเอาเข้าจริงถ้าจะให้พี่หน่อยฟันธงในระดับชุมชนคือระดับชุมชนพร้อมหรือไม่พร้อมพร้อมแค่ไหนและถ้าพร้อมหรือไม่พร้อมอย่างไรรัฐจะเสริมยังไงได้บ้างอ่าเชิญค่ะ
ในส่วนชุมชนที่เราทำงานนะคะในส่วนสลัมสี่ภาคที่เราทำงานในกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งต่างจังหวัดด้วยเนี่ยก็ รวมเครือข่ายพี่น้องเราก็เก้าสิบกว่าชุมชนอย่างที่บอกนะคะเราคิดว่า พร้อมไหมเราต้องบอกว่ามันพร้อมในระดับหนึ่งและอีกส่วนคือจำมันเป็นภาวะจำยอมที่เราต้องพร้อมด้วย
อืมอืมค่ะ
นะคะเพราะเราก็ประเมินว่าถ้าเกิดการระบาดหนักเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยรัฐรัฐเองเนี่ยคงไม่มีกำลังหรือว่าสภาพกำลังพอที่จะ จัดการมันได้เพราะฉะนั้นชุมชนต้องเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการที่ช่วยแก้ปัญหาแต่เราเองก็มองว่า ทรัพยากรในชุมชนตอนนี้เนี่ยมันก็ร่อยหรอนะคะการที่จะให้คนลุกขึ้นมาบริจาคสิ่งของข้าวของตอนนี้เนี่ยมันก็
อืม
มันนานเนาะ การงานหน้าที่การงานบางคนก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะค้าขายก็ลำบากสถานการณ์แบบนี้ยากไปหมด อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญก็คือว่า ในบ้านหลังนึงเนี่ยถ้าเขาติดเชื้อเนี่ยผลปรากฏว่าตัวสปสช.หรือสาธารณสุขต่างๆเราจะรักษาเฉพาะคนที่เขาติดเชื้อนะคะแต่คนที่เขาถูกสั่งกักตัวภายในบ้านหรือว่ากลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยไม่มีใครดูแลนอกจากชุมชน อันนี้ควรจะเป็นเราคิดว่าถ้าอยากจะให้รัฐเติมลงไปนะคะอันที่หนึ่งเนี่ย ถ้าติดเร็วรักษาเร็ว นะคะถ้าเขาติดมีหน่วยมีที่ให้เขาไปเลยค่ะในการจะรักษาพยาบาลถ้านอกเหนือจากที่เราบอกว่าทำ Home Isolation หรือ เอส ไอ เราประเมินแล้วว่ากลุ่มนี้อยู่อยู่บ้านไม่ได้ไม่ใช่เขียวเป็นกลุ่มที่เหลืองจะข้ามไปแดงจะจะหนักแล้วเนี่ยอันนี้ไปโรงพยาบาลว่ากันไปเลยให้สามารถส่งตัวได้เลยมีหน่วยบริการรับอันที่สองกลุ่มเขียวที่อยู่ในชุมชนเนี่ยก็ต้องสนับสนุนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าถึงยาการเข้าถึงอาหารหรือว่าการสร้างองค์ความรู้หรือแม้แต่เข้าหายแล้วการออกใบรับรองแพทย์ต่างๆเนี่ยควรจะออกให้เขาเร็วนะคะแล้วก็ประกาศให้มันชัดเจนไม่ต้อง
ค่ะ
อะไรคะหายแล้วไม่ต้องมาตรวจอีกอะค่ะเพราะจะตรวจยังไงมันก็เจอเขาสามารถไปใช้ชีวิตปกติได้เพราะตอนนี้ก็คือว่าคนไหนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงก็ตามเวลาไปทำงานเนี่ยเขาจะต้องตรวจทุกเจ็ดวันเพื่อสร้างความมั่นใจให้คนในบริษัทหรือที่ทำงาน
อืม ค่ะค่ะ
แล้วอีกอันนึงคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ถูกกักตัวในในชุมชนนะคะที่เขาไม่ได้เป็นคนติดเนี่ย ข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆเนี่ยต้องสนับสนุนนะคะไม่ใช่แค่บอกว่ากักตัวอยู่บ้านแล้วก็ปล่อยเขาตามยถากรรมเราคิดว่าแบบนี้มันมันมันกักให้เขาอด ปล่อยให้เขาตายให้เผชิญชีวิตเองแล้วก็สุดท้ายใครจะยอมกักคะ พี่ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าถึงเราจะเสี่ยงสูงแต่เราไม่มีจะกินนะก็ต้องออกมาในหากินมาทำมาหากินในนี้ก็คิดว่าประเด็นเหล่านี้รัฐเองต้องต้องตระหนักให้มากไม่ใช่แค่เรื่องมันมองเป็นภาพรวมนะคะมันไม่ใช่แค่รักษาคนติดแต่มันต้องดูทั้งระบบด้วยว่าเราจะแก้ปัญหานี้ไปด้วยกันได้ยังไงอะค่ะ
อืม ค่ะค่ะโควิดไม่ใช่แค่เรื่องของระบบสุขภาพแต่มือคือทั้งชีวิตของคนที่ติดและครอบครัวใช่ไหมคะพี่จ๋าสุดท้ายค่ะอยากให้พี่จ๋าทิ้งท้ายคือถ้าเราฟังสิ่งที่พี่หน่อยพูดเอาเข้าจริงนะแฟงได้ยินเรื่องนี้ตั้งแต่โควิดระลอกแรกจนถึงวันนี้ระลอกห้าแล้วค่ะระลอกห้าแล้วค่ะคือคือไม่รู้จะอธิบายยังไงอะไรที่ทำให้มันแก้ไม่ได้มันเป็นความเข้าใจระหว่างหน่วยงานหรือไม่เพราะเอาเข้าจริงทุกหน่วยงานก็ประสงค์ดีที่อยากจะช่วยเรื่องนี้แต่ทำไมมันไม่ปะมันไม่จบกันสักทีค่ะเชิญค่ะพี่จ๋า
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของวิธีคิดเลยค่ะ คิดว่าเวลาเรามองโรคเนี่ย คือถ้ามองว่ามันร้ายแรง แล้วเราก็ใช้ความร้ายแรงนั้นมาจัดการ เราก็จะหยุดชะงักทุกสิ่งอย่างในโลกใบนี้ในประเทศเรา ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่มองแค่ตัวระบบสุขภาพหรือเรื่องของการรักษา แต่หมายถึงการดำเนินชีวิตของผู้คนนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรากำลังขู่ให้ประชาชนกลัว เราก็จะไปหยุดชะงักเศรษฐกิจ หยุดชะงักการดำเนินชีวิตทั้งหมด ถามว่า เขากักตัวอยู่แบบที่พี่หน่อยว่าเนี่ยได้ไหม ในความเป็นจริงคือมันมันไม่ได้เลยอะค่ะ คนมันต้องทำมาหากิน แล้วก็ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ที่คนตกงานแบบนี้ค่ะ งั้นวิธีคิดของรัฐอะมันจะต้องเขาเรียกว่าเอ่อเอ่อต้องต้องต้องวิเคราะห์รอบด้าน แล้วก็ต้องไปด้วยกันนะคะ กับต้องเปลี่ยนมุมในการสื่อสารเสียใหม่อะค่ะ เพื่อที่จะไม่ได้แบบหย่อนความกลัวไปอยู่นั่นแหละ เพื่อให้คนกลัวจะได้ไม่ออกไปไหน ไม่ออกไปไหนก็เท่ากับปลอดภัย ซึ่งไม่ไม่ใช่อะค่ะ ในความเป็นจริงชีวิตที่มันต้องต้องดิ้นรนต้องทำมาหากินอะมันเป็นแบบนั้นไม่ได้ งั้นต้องเปลี่ยนมุมค่ะ กับอันที่สองก็คือรัฐต้องสนับสนุน หลายๆอย่างให้ประชาชนอย่างเพียงพออันที่หนึ่งสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมต่อการให้บริการร่วมกับภาครัฐอย่างจริงจังไม่ใช่แค่พูดแบบว่าเป็นนิยามหรือวาทกรรมว่าต้องให้ชุมชนมามีส่วนร่วมรูปธรรมคืออะไรคุณสนับสนุนอะไรชุมชนบ้างอ่ะคุณมีงบประมาณอะไรที่จะสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมบ้าง
อืม ยังวันนี้ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ต้องมีส่วนร่วมแบบแบบมีความหมาย
ค่ะ
ไม่ไม่ค่ะอันนี้คือชุมมันเกิดจากการที่ชุมชนดิ้นรนทำกันเองแล้วรู้สึกว่าถ้าถ้านิ่งเฉยเรากำลังจะทำให้คนในครอบครัวเราเจ็บป่วยล้มตายเรายอมไม่ได้ก็เลยจะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็จัดกระบวนการเตรียมความพร้อมชุมชนเองซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้นค่ะควรจะต้องทำให้เห็นว่าระบบสุขภาพเนี่ยมันอยู่ในมือชุมชนหรือประชาชนกับอีกอันนึงก็คือรัฐเนี่ยค่ะก็จะต้องสนับสนุนชุดตรวจหรือหน้ากากอนามัยเนี่ยให้ประชาชนอย่างจริงจังคือต้องบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเขาสนับสนุนเขาส่งไปที่บ้านเพื่อที่จะให้คนเข้าถึงอะไรแบบนี้ไม่ใช่เงินไม่ใช่จำนวนน้อยเลยนะคะที่จะต้องจัดการเรื่องหน้ากากเพื่อที่จะดูแลตัวเองเพื่อที่จะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปทำงานได้อย่างเงี้ยค่ะหรือในบางแห่งก็ต้องมีชุดตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค ตรวจทุกอาทิตย์ ทุกห้าวันอย่างเงี้ยค่ะประเด็นก็คือว่าเรื่องนี้มันจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าวิธีคิดเปลี่ยนไปด้วยค่ะว่า เอ ที เค เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อที่จะป้องกันนะคะแต่มันเป็นไปเพื่อจะให้คนนั้นเข้าถึงการรักษาเราคิดว่าถ้ารัฐเนี่ยเข้าใจจุดหนึ่งก็จะลิงก์ไปอีกจุดหนึ่งได้ถ้าเปลี่ยนความคิดมุมมองเราคิดว่าเรื่องนี้มันเดินหน้าต่อได้อะค่ะ
ค่ะเอาละค่ะได้เห็นข้อต่อที่ชัดเจนพี่หน่อยกับพี่จ๋าจริงๆพูดตรงกันเลยนะคะมันเป็นเรื่องวิธีคิดสำหรับการจัดการโควิดจริงๆค่ะวันนี้ยังไปไม่ถึงสิ่งที่ประชาชนคาดหวังและยังทำให้การเข้าถึงการรักษาในเรื่องโควิดกลายเป็นเรื่องโอกาสที่คนมีมากเข้าถึงมากแต่อย่างไรเราคงต้องคุยกันเรื่องนี้ต่อจีบไว้ต่อนะคะเดี๋ยวชวนพี่หน่อยกับพี่จ๋ามาคุยกันต่ออาจจะผ่านทางช่องทางออนไลน์เพราะว่าเรื่องนี้เห็นความเข้มแข็งของชุมชนที่ยังไม่ถูกหนุนเสริมวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องจริงไม่ได้ปรุงแต่งเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ถูกอธิบายผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอกห้าระลอกโอมิครอนแล้วนะคะคล้ายกับว่าเราเหมือนจะเดินหน้าแต่มันยังไปไม่ถึงไหนค่ะเป็นสิ่งที่ประชาชนยังรอความเข้ากันและไม่เหลื่อมล้ำในระบบสุขภาพนะคะ